พอมีแสงแดดแล้วต้องรีบออกมาเดินรับแสงแดดเลยค่ะ มีแสงแดดแต่ว่าอากาศอยู่ที่หนึ่งองศานะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปชมน้องเป็ดกันค่ะ รถไฟมาแล้วค่ะ เป็นรถขนส่งสินค้านะคะ เป็นขบวนรถส่งสินค้าค่ะ ตู้คอนเทนเนอร์เยอะมากๆเลยค่ะ ยาวมากๆเลยค่ะท่านผู้ชม ในวันที่อากาศแจ่มใสนะคะ มีแสงแดดค่ะ ก็ไปๆมาๆนะคะ แต่ว่าเวลาตอนที่มีแสงแดดแล้วก็จะสวยงามค่ะ ตอนนี้แดดก็เข้ากลีบเมฆไปเรียบร้อยแล้วค่ะท่านผู้ชม มนุษย์ต้องการแสงแดดนะคะ ฝูงน้องเป็ดน้องห่านน้องหงส์ก็ต้องการแสงแดดเช่นกันค่ะ เขาก็จะมาว่ายน้ำรับแสงแดดกันค่ะ ฝูงหงส์ฝูงเป็ดนะคะ นัดเรียกไม่ถูกนะคะท่านผู้ชม เขาก็จะมาว่ายน้ำเล่นแดดนะคะ แต่ว่าอากาศอยู่ที่หนึ่งองศานะคะ มาอาบแดดกันค่ะ มาตากแดดนะคะ ต้องการแสงแดดเช่นกันค่ะ เวลาที่มีแสงแดดแล้วสดชื่นมากๆเลยค่ะ สดชื่นสุดๆเลยค่ะท่านผู้ชม สวยจริงๆเลยนะคะ เวลาที่มีแสงแดดแล้วได้ได้ชมฝูงน้องเป็ดว่ายน้ำแบบนี้แล้วสดชื่นมากๆเลยค่ะ มีแสงแดดแต่ว่าอากาศหนาวค่ะ แล้วก็ลมพัดค่อนข้างแรงด้วยนะคะ เดินออกกำลังกายแล้วซื้อน้ำมูกหลายรอบมากๆเลยค่ะ วิวนี้มาเมื่อไหร่มาตอนไหนก็สวยนะคะ เป็นวิวบนสะพานค่ะ หนึ่งองศาแต่ว่ามีแสงแดดค่ะท่านผู้ชม พอมีแสงแดดแล้วผู้คนก็จะออกมาทำกิจกรรมนอกบ้านกันนะคะ มีทั้งนักวิ่งมาปั่นจักรยานนะคะ จักรยานเขาก็จะมาปั่นจักรยานรับแสงแดดกันค่ะ ท้องฟ้าสวยมากๆเลยค่ะ ตอนที่มีแสงแดดนะคะ บ้างก็เดินนะคะ บ้างก็วิ่งค่ะ บ้างก็ปั่นจักรยานนะคะ ท้องฟ้าสวยมากๆเลยค่ะ นัดก็มายืนรับแสงแดดอยู่บนสะพานนะคะ ชื่นใจสุดๆเลยค่ะ ในวันที่อากาศหนึ่งองศาแล้วก็มีสายลมแสงแดดนะคะท่านผู้ชม ขอบคุณมากๆทุกการรับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ